ก็อาหารเช้าที่โรงแรมใบหยกสกายนะครับ นี่ชั้น 81 ครับ ก็มี 81 กับ 82 คือถ้า คนเยอะก็จะเปิด 82 เพิ่มขึ้นนะ ชั้น 81 เนี่ยจะมีมุมที่สามารถถ่าย ด้านนอกได้ด้วยครับแล้วก็มานั่งทานได้ เห็นวิวตอนนี้แสงจ้าครับด้านนี้ ด้านที่แสงไม่จ้าคนก็มาเต็มครับ ถ้าอยากได้วิวดีทานแบบ outdoor ก็ ต้องมาเช้าๆหน่อย
อันมันขึ้นอยู่ไปใส่คือบ่ตอบโทรศัพท์ข่อย โทรสี่เที่ยห้าเที่ยบ่รับ เมื่อคืนน่ะประมาณทุ่มกว่า เปิดไฟหน้าบ้านไว้
มีที่ปิ้งแล้วก็ที่อบขนมปังครับ ติ่มซำซาลาเปา อ๋อเขาจัดเป็นเซตไปอย่างนี้นะ โจ๊กไม่เอาครับซุปครีมไก่ มีเครื่องสำหรับโจ๊ก ต้นหอมซอยไข่ซอยขิงซอยหมูกรอบ ปลาท่องโก เตี๋ยว ไส้กรอกกับไข่กัน มีเบคอนนะ มีโรตีขนมครกครับ ไม้ครับ ผลไม้รวมในน้ำเชื่อมโยเกิร์ตนะฮะ นมเย็นปลาท่องโก น้ำเต้าหู้ครับ เป็นน้ำเชื่อมเม็ดแมงลัก วุ้นงา ปลาท่องโกมาครับ ดูนะตาน่ากินดีแล้วก็ในวิวด้านล่างครับถนนอยู่ด้านล่าง นี่ก็วิวจากข้างโต๊ะข้างเก้าอี้เลยครับ ซุปครีมไก่ครับ ซุปครีมครับ แล้วก็มีเนื้อไก่โรยมา ก็อร่อยดีครับ ชิมดูครับ อร่อยครับ อร่อยเลย สังขยาใบเตย ผมซูชิไม่เปิดครับ ข้าวเปล่าข้าวผัด ผัดมักกะโรนี ผัดไทย ครับ เอามาถ่ายโชว์กับวิวหน่อยครับ ที่นี่อาหารถ้าพูดถึงก็ไม่ค่อยเด่นแล้วก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าจุดขายก็คงเป็นวิวนะครับ แต่ช่วงหลังโควิดเนี่ยหลายที่เขาก็ลดปริมาณลง แต่จุดผมว่าจุดขายจริงๆที่นี่คือวิวตอนเช้าครับ แล้วก็กินไปชมวิวไป นั่งชมวิวไปครับ โจ๊กครับ ก็มีปลาท่องโกมีอะไรเงี้ยเครื่องเคียงนะ แล้วจะเสิร์ฟไซส์เล็กครับก็ดีครับจะได้กินได้หลายๆอย่าง ร้อนครับ ย้ายที่นั่งมานิดหนึ่งครับเพราะว่า ตรงนั้นเนี่ยเขามีครอบครัวมากลุ่มใหญ่นะฮะแล้วก็ผมเลยยกที่นั่งให้เขาไปครับแล้วหลบมาตรงนี้ซึ่งเป็นที่นั่งเดียว เพราะว่าคนมาเริ่มมาเยอะขึ้นนะฮะ นี่ก็อีกด้านหนึ่งของตึกครับ เห็นแอร์พอร์ตเรลลิงก์ราชปรารภ นี่ก็โยเกิร์ตนะครับ นมสดแล้วก็คอนเฟลกครับ จุดขายที่นี่ก็คือวิวครับนะ ถ้าไม่ได้พักโรงแรมค่าใช้จ่ายก็ 450 บาทต่อคนนะครับ แล้วก็ถ้าพักโรงแรม แบบไม่มีอาหารมาแล้วจะซื้อเพิ่ม 300 บาทครับนะ แล้วก็ตอนเช้าเนี่ย ถ้าไม่เช้าตรู่จริงๆเนี่ย วิวรอบข้างนี่จะโดนแดดส่องอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งหนึ่งจะไม่เห็นวิว ยกเว้นจะมาเช้าๆแต่วิวก็สูงสวยครับนะ ต้องมาจองที่นั่งเนิ่นๆนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ